สวัสดีค่ะ สวัสดีป.1 ทั้ง 3 ห้องนะคะ อย่างที่บอกกันไปแล้วว่าวันศุกร์เนี่ยคือวันนี้ครูโบจะมาทบทวนสระที่เราเรียนไปแล้วนะคะ วันนี้ทำงานมีคะแนน 10 คะแนนด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ เด็กๆยังคงเรียนอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะ คงจะเริ่มชินกับการเรียนแบบนี้แล้วนะคะ มาทบทวนสระกันเลย มีคะแนนอย่างไรเดี๋ยวว่ากันนะคะ เด็กๆเขียนทุกอย่างลงในสมุดแบบฝึกหัดเล่มทอทหาร เล่มภาษาไทย ใครไม่มีสมุดทอทหารนะคะ ไม่มีสมุดแบบฝึกหัด อนุญาตให้เขียนใส่ใบงานได้ รูปแบบวิธีทำให้ทำให้เหมือนกันเลย โดยบรรทัดแรกนะคะ ให้เขียนวันที่ ทุกครั้งที่ทำงานใส่สมุดนะคะ บรรทัดแรกเราจะเขียนวันที่ก่อน จากนั้นนักเรียนเว้น1บรรทัด ขีดเส้นใต้ ใช้ไม้บรรทัดตี จับไม้บรรทัดตรงกลาง แล้วลากเส้นให้ตรง จากนั้นเว้นอีก1บรรทัดนะคะ เว้น1บรรทัด เขียนทบทวนสระ ทอโอบอทบ ทออัวนอทวน สอรออะสระ ทบทวนสระนะคะ เราเรียนไปทั้งหมด 8 สระ รวมถึงสระล่าสุดด้วยนะคะ ที่เพิ่งเรียนไปสระที่1 สระอา เสียงยาว อยู่หลังพยัญชนะต้น ครูโบยกตัวอย่างแล้วคำว่าบ้าน อันนี้ให้ฟรี1คะแนนนะคะ ครูโบยกตัวอย่างแล้วว่าบ้าน หรือเด็กๆจะเขียนคำอื่นก็ได้ที่ใช้สระอา ที่ผสมด้วยสระอานะคะ ต่อไปข้อที่2 สระอี เสียงยาว อยู่บนพยัญชนะต้น ครูตัดให้สั้นลงนะคะ มีเสียงยาวก็เหลือแต่เสียงยาว เพราะว่าสมุดจะได้เขียนพอนะคะ อยู่บนพยัญชนะต้นเด็กๆยกตัวอย่างคำที่ผสมสระอีให้คุณครู1คำ ต่อไปสระที่3นะคะ สระอู เสียงยาว อยู่ล่างพยัญชนะต้น สระอูอยู่ข้างล่างนะคะ เขียนไว้ข้างล่าง ยกตัวอย่างให้คุณครู1คำ สระเอ เสียงยาว อยู่ข้างหน้านะคะ อยู่หน้ายกตัวอย่างมาหนึ่งคำสระแอ เสียงยาว อยู่หน้าพยัญชนะต้นเหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างหนึ่งคำ ต่อไปสระโอ เสียงยาว อยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นเช่นกัน เด็กๆยกตัวอย่างหนึ่งคำนะคะ ต่อไปข้อที่7นะคะ สระอ เสียงยาว อยู่หลังพยัญชนะต้น ยกตัวอย่างแบบปกติก่อนหนึ่งคำ จากนั้นเมื่อมีอะไรไม่รู้เป็นตัวสะกดจำได้ไหมคะ สระอจะลดรูป จะหายไปเลย เด็กๆยกตัวอย่างสระอแบบลดรูปมาให้คุณครูหนึ่งคำนะคะ สระอจะเติม3ที่นะคะ อันแรกก็จะเป็นสระอแบบปกติเลย อันที่2คือเติมมาว่าเมื่อมีอะไรสะกดแล้วรูปอจะลดหายไป ยกตัวอย่างคำนั้นมาให้คุณครู1คำนะคะ ต่อไปสระสุดท้ายก็คือสระอุ เราเพิ่งเริ่มเรียนสระที่มีเสียงสั้น สระอุ เสียงสั้น อยู่ล่างพยัญชนะต้นแล้วเด็กๆก็ยกตัวอย่างให้คุณครู1คำนะคะ จบ10คะแนนเป็นคะแนนเก็บไปด้วยเลยนะคะ จากนั้นเด็กๆขีดเส้นใต้1เส้นเว้น1บรรทัดก่อนนะ ดูตัวอย่างคุณครูให้ดีนะลูก เวลาทำงานน่ะ ขอความเรียบร้อยนิดนึงนะคะ ทำงานส่งคุณครูนะคะ น้องไม่ต้องรีบ ค่อยๆทำ สิ่งที่ครูอยากได้คือความเรียบร้อยนะคะ แต่เด็กๆต้องเขียนเองนะ จากนั้นเมื่อนักเรียนขีดเส้นแล้วนะคะ เว้นอีกหนึ่งบรรทัดเขียนชื่อตัวเอง เด็กหญิงอะไร เด็กชายอะไร ตรงนี้สำคัญมากลูก อยู่ชั้นป.1 ทับอะไร ตรงนี้เด็กๆต้องเขียนด้วยเลขไทย นี่เป็นวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะเขียนเลขไทยกันไม่ค่อยได้แล้วนะ เลขที่เท่าไหร่ เขียนด้วยเลขไทยมาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเลขไทยทั้งหมดเลยเห็นไหมคะ
ใครที่อยากเป็น
เพราะนี่คือวิชาภาษาไทยนะคะ นี่คือวิชาภาษาไทย เขียนด้วยเลขไทยนะคะคลิปนี้มาแจกคะแนน 10 คะแนน ให้เด็กๆนะคะ เด็กๆส่งได้ถึง
ใครที่อยาก
วันอาทิตย์ตอนเที่ยง ครูให้เวลาเด็กๆทำคือขอแค่ความเรียบร้อย คืออยากให้เด็กๆทำงานให้เรียบร้อยนะลูกนะคะ เรามีเวลาทำงานหลายวันเลย
ใครที่อยาก
นะ ครูโบฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้มาแจกคะแนนให้ 10 คะแนน ตั้งใจทำงานนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ